สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
อีกนิดนี่คือปีนโต๊ะแล้วนะรู้สึกไงบ้างคะเหมือนแบบมงลง
ก็ตอนแรกอะชุดอะตอนที่ไปลองครั้งแรกคือมันก็เกินงบมาเยอะแล้วค่ะเรารู้สึกว่า
จำได้ค่ะจำได้
ถ้าไหนๆจะเกินขนาดนี้แล้วก็ต้องเกินให้มันชนะไปเลยก็เลยเกินไปอีกนะคะ
วันที่ถ่าย photo set ยังไม่เท่านี้เลยฮะวันจริงคือแบบ
ไม่ก็หนูได้ยินมาว่าน้องนายมีมังกรหนูก็เลยแบบเติมฉันเติมอีก
ฉันเติมขนมหวานนี่ก็เลยแบบเจนนิดถ้าขนาดนี้เอาให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆงบเขาให้เท่าไหร่ 3,000
นั่นแหละก็แล้วแต่ manage นี่ก็แบบบางคนก็มีเงินเหลือกินขนมอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็เกิน
ปันเกินพี่เป้
พี่เป้นะโอ้โหไม่ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวพี่เดี๋ยวไปตู้ปลาพี่ฝากซื้อหน่อยนะที่เห็นมันมีเสื้อ I love Thailand พี่เป้พี่จะไม่ซื้ออะไรเลยเหรอไม่ฝากซื้อหน่อยเท่าไหร่เดี๋ยวโอนให้ออกไปก่อนแล้วกันมีตังค์นี่
เคยถามอยู่
มันชิวนะคะ
เป็นสายฝอของอลิซาเบธซื้อคอนแทคเลนส์หรือยังจะเป็นฝรั่งเนี่ยเธอต้องสายฝอแล้วนะอ๋อมีแล้วซื้อไว้ตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าหมดอายุไหมยัง ก็คือใช้อย่างประหยัดมากๆเลย
แล้วกางเกงก็คือมีอยู่แล้ว
ไม่กางเกงก็ซื้อฉันซื้อใหม่ทั้งชุดเลยนะ
โอ้ยให้เดาคิดว่าวิกผมน่าจะแพงสุด
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าแบบ
หลักพันปะ
หลักอะไรหลักอะไรหลักร้อย
หลักร้อย
อ่ะ
เหลือตังค์ไปกินขนมชิว
เหลือเยอะเหลือเยอะ
เนี่ยน้องแบบจริงเหรอคะพี่เป้น้องมาส่งจีเจบอกจริงเหรอคะพี่เป้
น้องบอกว่าค่ามงกุฎหนูก็เกินแล้วค่ะ อยากถามน้องแบบแรงไหม
เช่ามงกุฎเท่าไหร่
แรงไหม
ราคาแรง
ราคาแรงไหมคะชุดแต่ละคนราคาแรงไหม
ไม่ได้เช่าอันนี้ซื้อเลย
บอกแล้ว everyday look
เป็น
routine เป็น routine คิดว่าน้องอาจจะนี้หรือเปล่าเวลาแบบจะแต่งหน้าก็เอาอันนี้คาดผมขึ้น
อ๋อ
เคยเป็น everyday look เคยแบบเฮ้ยตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่แล้วก็ชุดก็คือเป็นชุดนอนนะชุดนอนของน้อง
อ๋อเป็นชุดนอนแบบ
ชุดนอนเจ้าหญิง
แต่ว่านอนคนเดียวเดี๋ยวข้างทับกระโปรง
ใช่ อัลโหลไม่ทันตั้งตื่นแล้วนะคะบอกเลยว่า staff ชอบแกล้งเราเพราะฉันรู้จังหวะนี้พอดีฉันก็เลยแบบหยิบคว้าไมค์แล้วก็ทำตัวสวย
ก็เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ปานคะเชิญเลยค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะเรามาถามกันต่อเลยนะคะด้วยคำถามเรื่องของ unit นะคะคือเด็กหอในและหอนอกนะคะก็คือธีมของไลฟ์วันนี้ใช่ที่เรายังไม่ได้บอกใช่
หมดไปหนึ่งเบรกนี่คือเพิ่งบอก
ยังไม่ได้บอกธีมเลย
คือพี่อยากรู้ว่าการแบ่งกันดูทีวีเนี่ยแบ่งกันยังไงเพราะพี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เอาลงมาดูทีวีข้างล่างสายเดียวกับปริมาเนาะแบบว่าอยู่บนห้องก็เลยอยากรู้ว่าข้างล่างนะเขามีนโยบายการแบ่งทีวีแบ่งช่องกันยังไง
นี่น่าเสียงเหิน
อยากรู้
ไม่แซวต่อ
แกล้งน้อง
ก็แบบว่า ใครมาเร็วกว่าก็จะได้ดูก่อน แล้วพอคนนั้นดูเสร็จก็จะเป็นแบ่งอีกคนนึงอะไรเงี้ยจะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วของอยากทราบของรุ่นพี่ BNK ค่ะว่ามีการแบ่งทีวีกันยังไง
รู้เรื่องแต่หนูรู้สึกว่าเวลาอยู่ข้างล่างอ่ะเราจะชอบแบบเฮ้ยใครดูอะไรมีอะไรดูไม่มีอะไรดู เราจะเป็นแบบขอสักคนเป็นคนเปิดขอ
ใครก็ได้หาอะไรให้ดูหน่อย
ใช่
ใช่แล้วก็จะนั่งดูกัน
พอมีคนเลือกก็ดูหมดเลย
ไม่ค่อยแย่งกันดู
หรือว่า
แย่งแต่ส่วนใหญ่จะโยนรีโมท
โยนรีโมทอ่ะ
เลือกนี่เลือกหน่อยเลือกหน่อย
เหมือนที่เรานั่งหน้าทีวีคือเพื่อกินข้าว แต่แบบหนังก็คือเป็นกิจกรรมย่อยอะไร
ใช่อย่าง
เปิดเป็น
แล้วก็เปิด
เป็น background ไป
ใช่เหมือน feel เหมือนร้านอาหารหนังเมื่อวานเราก็แบบพอซ้อมเสร็จก็มันกินข้าวกันหน้าเวทีหน้าเวทีเลยหน้าทีวี
ฉันก็ชอบพูดผิด
ใช่แล้วประเด็นคืออะไรน้ำหนึ่งเปิดพี่ก๊อตจักรพันธ์
เปิดพี่ก๊อต
ก็เลยนั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็บอกว่าเหมือนแบบอยู่โต๊ะจีนแล้วแบบมีแบบอามาอากงอะไรอย่างเงี้ย
นั่งกินข้าวแล้วพอสักพักเอ็งเปิดพี่ก๊อตทำไมนะเปลี่ยนไหม
แล้วดุด้วยนะแล้วแบบว่าขอเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามเปลี่ยนไม่ได้
ห้ามเปลี่ยนกลับเป็นพี่ก๊อตเดี๋ยวนี้
ก็พาชาวีไปดูใช่ไหม
ชาวีไปดูลิเกแบบว่าตอนวันนั้นน่ะที่จะไปงานจังเก้นแล้วมาที่หอก่อนแล้วแบบว่ามาเร็วเกินอะไรอย่างงี้เพราะว่าคิดว่าจะรถติดก็เลยมาถึงแล้วแบบว่าไม่รู้จะดูอะไรก็เลยเข้า
ไม่
YouTube ที่เปิดครั้งไว้คือเลยว่างานจังเก้น AKB ใครดู
จริงเหรอนั่งดู
งานจังเก้นใครดู
พี่เป้หนูแล้วพี่วี
ใช่
นั่งแล้วก็พี่ละตา
แล้วละตาทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วมันตื่นเต้นมันใจจะหลุดแล้วว่าไม่ไหวแล้วขอไปนอนก่อน
ใช่แบบเข้าห้องน้ำหลายรอบมาแล้วก็ไม่ไหวแล้วพี่เก็บกระเป๋าเก็บข้าวเก็บของคืนนอน
แล้วนั่งดูกันสามคนแบบ
ดูแล้วแบบ
ลุ้นมาก
เริ่ม
ใครฝันใครฝันบ้าง
ฮะไม่พี่น้ำหนึ่งอะเคยฝัน
น้ำหนึ่งฝันว่าถ้าออกกระดาษอะจะแพ้
เฮ้ยเราพี่น้ำหนึ่งออกกระดาษนี่
ออกกระดาษ
แล้วออกทำไม
แบบว่า
ใช่
เป็นแบบแล้วออกแค่ฝันบอกหรืออะไร
แม่ย่ามาให้พรแล้ว
ไม่เชื่อพี่น้ำหนึ่ง
อภินิหารเลยนะ
จะมาเตือน
พอเป่าเสร็จน้ำหนึ่งก็แบบฉันน่าฝันฉันแบบฉันทำไมฉันถึงไม่เชื่อฝันฉันอะไร
โอ้ยโหเป็นหนูถ้าอย่างนี้คือแบบมันจะติดอยู่ในใจเลย
เหมือนออกด้วยเหมือนแบบอีคนนั้นก็แบบเป๊ะ
ใช่คือน้ำหนึ่งอะฝันเลยว่าเป่ากับน้องนิชาแล้วแบบออกกระดาษแล้วตัวเองก็แพ้
เฮ้ยนี่มันอภินิหารของจริง
ภาพเลือนลางมาแล้ว
ใช่
น้ำหนึ่งบุญเยอะมาก
ตอนเป่าไม่ได้ฉุกคิดหรือเปล่า
อาจจะลืมไปบนเวที
ใช่
feel เหมือนต้องแทงสวนปะ
ก็เลยออกเหมือนเลยแล้วก็
เหมือนแบบเป็นลายลายเป็นดีอะไรอย่างเงี้ย
อภินิหารคนลุกละ
มีคำถามหนึ่งด้วยเมื่อกี้พูดถึงหอในหอใน
หอในหอนอก
หอนอกขอถามหอนอกบ้างอย่างพี่เจนนิษอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแบบว่า นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละปกติทำงานบ้านกันไหม อยากถามหน่อยทำไหมคะทำไม่ทำพูดพร้อมกัน1 2 3
ทำ
เอาไม่ทำ
เอาไม่ทำไม่มีใครทำก็เลยต้องทำก็อยู่กับแม่กับน้องชายใช่ไหมแล้วนี่เป็นพวกแบบว่าอยู่บ้านน้อยมากกินเสร็จจะต้องรีบออกหรือว่าแบบกินเสร็จก็นอนเลยอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วปรากฏว่าพอกลับมาอีกทีมันไม่มีอะไรเหลือให้ใช้เลยไม่ว่าจานช้อนส้อมแก้ววันนั้นคือช็อกมากแล้วก็เลยนั่งล้างไปแล้วก็ดูอย่างอื่นไปด้วยปรากฏว่าประมาณ2 ชั่วโมงอะเสร็จล้างจาน2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ใช่
คือมันจาน2 ชั่วโมง
เยอะขนาดนั้นเลย
โอ้โห
ถามพี่ออนบ้าง
ของพี่หรอส่วนใหญ่เอาจริงๆว่าไม่ค่อยได้อยู่ในห้องมากเห มือนแบบ
ไปไหนอะ
เอาก็มาซ้อมไหมคุณมาเอาจริงเนี่ยแอบคิดว่ามันมีแบบกึ่งๆไหมนะเด็กอย่างเมื่อคืนก็ดึก
ใช่
ที่อยู่ใน
เมื่อคืนก็อยู่หน้าเวที
อยู่หน้าเวทีทีวีไม่ก็คือเหมือนเนี่ยจะแบบพอมีซ้อมก็อยากนั่งเมาท์มอยเพื่อนกินนู่นกินนี่กว่าจะถึงบ้าน
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งพร้อมกับพี่กอจักรพันธ์อยู่ข้างหลัง
ใช่ไม่แล้วก็เหมือนทุกคนก็พูดนอนนี่ไม่ออน
ใช่เริ่มแรกตอนที่เราลงมากันทีหลังสองคนใช่ไหมบอกเอ้ย
ยังอยู่อีกเหรอน
อนหอเหรออะไร
ใช่แต่คือหนูจะเป็นสายแบบอยากนอนก็นอนนอนหอก็นอนได้เลยแต่ไม่มีอะไรเตรียมมาก็แบบพี่เชอร์ ห้องพี่เชอร์เหมือนจะเป็นห้องแบบห้องเบิกของแต่เนี่ยเคยมีของส่วนตัวที่แบบอยู่ในห้องที่เป็นแบบห้องค้างแรมมีนั่นแหละมันก็จะมีห้องที่แบบสามารถใครก็มานอนก็ได้ใช่แต่ก็ต้องจองก่อนแต่แบบถ้าไม่จองก็สามารถไปนอน member ได้นี่ก็พยายามแบบจะตื้อขอนอนห้องน้ำหนึ่งตลอดน้ำหนึ่งก็จะบอกว่าห้องไม่มีที่เดิน
ใช่เก็บของมีน้ำตก
มีน้ำตกมีอะไรเก็บของอะไรเงี้ยนี่ก็จะได้นอนไม่กี่ห้องถ้าเกิดตาหวานมานอนตาหวานจะนอนกับน้ำใสใช่นี่ก็จะนอนกับห้องพี่เชอร์ห้องพี่เชอร์ก็จะเหมือนเข้าสปานี่ก็จะแบบพี่เชอร์ใช้อะไรอ่ะ
เคยเคาะประตูห้องพี่เชอร์ออกมาไอรอนแมน ไอรอนแมนเดินมาเปิดประตูว่าเหมือน
ใช่เป็นเครื่องไอ้นี่
เครื่องวัดหน้าเขาอ่ะเหมือนแบบจะอะไรสักอย่าง
เขามีทุกอย่าง
ไอรอนแมน
กันเคยคิดจะซื้อเหมือนกันแต่ว่า
ใช่แต่ราคาแรงมากเนี่ยถามพี่เชอร์นี่กัดฟันซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
ไฟ blue light หรืออะไร
เหมือนแบบรักษาทรงรักษาสิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ย something อ่ะคือมีอะไรเงี้ยมีเครื่องนวดนวดหน้านี่ก็ไปใช้กับเขาเหมือนมีครีมตั้งเป็นแผง
ไม่มีเวลาไปก็เลยแบบทำเอง
นี่ก็เลยรู้สึกว่าพอไปหอก็ไม่ต้องกังวลชุดก็เดี๋ยวยืมเขาก็ได้อะไรก็เลยแบบอยากนอนก็นอนไม่อยากนอนก็ไม่ต้องนอนนี่เป็นคน
ล่าสุดพี่
ในกลุ่ม
เป็นไงล่ะ
ของ
มีใครอยาก
ถ่ายรูปมา
อยาก
CF ได้นะครับ CF ได้ไม่ใช้แล้วไง
มีใครอยากได้ไหมเป็นชั้นวางของชั้นวางครีมกับกล่องใส่แป้ง
ดิฉันมาไม่ทัน
unsend message ไปแล้วคืออยากรู้ว่าอะไรรู้อะไรวะอยาก unsend ไปแล้ว
แต่มินตอบเร็วมาก
ความ
พี่มินกับเจนนิส CF ไปไม่ CC ด้วย
พี่เป็นอย่างเร็ว
เอาหอในมีสองคนทำไม
ก็นี่ไงแบ่งสาม
ได้
ไม่เคยเห็นพี่ในหอเลยเหรอ
เอ้ยก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันไง
ช่วงนี้ขึ้นบ่อยช่วงนี้ขึ้นห้อง
ขึ้นห้องบ่อย
ไม่ค่อยได้อยู่
จีไม่อยู่ด้วยกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักขึ้น6 โล
จริงเหรอ
ขึ้นก่อนถึงไปเรื่อยๆเลยพี่
เราแบบก่อน6 โลมาจากเราหรือมาจากใคร
เฮ้ยมาหอในหอนอกกลับมา
ไม่ได้นะ
ช่วงนี้ปวดไหล่ไหมปวดไหล่ไหมปวดคอปวดไหล่ไหม
ปวดไปนวดมา
เอาแล้ว
ไม่ไปนวดหน้า
อ๋อนวดหน้าออกไป
อยากให้จี้เล่าเรื่องนั้นแต่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเราตัด
อย่าเลยเรากลับมา
เดี๋ยวสัญญาจะขาดหาย
อย่านะ
เดี๋ยวเป็นตู้ปลาเก่านะไม่เอาเรื่องอะไร16ไหม
ได้เอา
อภินิหารแม่ย่าหนึ่ง
อภินิหารเจนนิส
ว้าว มันรู้เลยอ่ะ
เฮ้ยสวยสวย
คืออะไร
อ่ะร้องพร้อมกันไลลา
ไลลา
ไลลา
โอเคจำไว้นะครับ